รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นพระสามขาเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าคราบแดงๆนะคะ ตามซอกจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยสภาพยังดูดีอยู่ รายการที่หนึ่งนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนะคะ เป็นพระคงเนื้อดินค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระคงเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆ รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะพี่ขา รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อใหญ่ค่ะ ปีสองห้าสี่เก้า เนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อใหญ่นะคะ เป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย จังหวัดอ่างทองนะคะ ตัวเหรียญ เนื้อสีเงินเงินสีสวย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปนะคะ พี่ขา เป็นรายการที่สี่จ้ะ รายการที่สี่นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ นะ เป็นเหรียญพิมพ์สองหน้าค่ะ ด้านหน้าเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรแบบนี้ค่ะ ในเหรียญเดียวกันนะ เป็นเหรียญพิมพ์สองหน้า เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ ด้านหลังจะอ่า จะเขียนว่าวัดป่างิ้วจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ปีสามเก้า เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังเหมือนกันเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชพิมพ์สองหน้า สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ห้า เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ พระนางพญาเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆรอยตัดตอกสวยๆนะคะ เนี่ยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนเลยนะคะ รายการที่ห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หก รายการที่หกนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ เหรียญพระปิดตาเนื้อชิน น่าจะเป็นพระปิดตานะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่หก สามร้อยบาท นะคะ สามร้อยบาทค่ะรายการที่หกรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ด เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูเนื้อผงค่ะไม่ทราบกุนะคะไม่ทราบพิมพ์ มวลสารชัดเจนเนื้อแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่เจ็ดนี้สามร้อยบาทนะคะรายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปด รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเนื้อชินเก่าๆมันๆค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อชินแห้งๆเก่าๆมันๆแบบนี้เลยสภาพเหมือนเคยผ่านการใช้งานมานะคะองค์นี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เนี่ยนะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้านะคะสามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีทุกรายการค่ะไม่บวกเพิ่มราคาไปต่อกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกเป็นตะกรุดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะตะกรุดนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ลงรักถักเชือกเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ รักแห้งๆเนื้อแห้งๆนะคะแบบนี้ด้านในเก่าๆรายการที่สิบหกนี้สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญนาคปกนะคะเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อสีแบบนี้เลยค่ะได้พระตรงปกตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ เหรียญนาคปกนะคะเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมมียันอยู่ด้านหลังนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนื้อสีเก่าๆแบบนี้เลยเขาเรียกว่าเนื้ออะไรก็ไม่ทราบนะคะเนี่ยนะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะสามร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดค่ะสามร้อยบาท เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะสามร้อยบาทรายการที่สิบเจ็ดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปด รายการนี้นะคะเป็นพระอ่าอะไรนะขุนแผนนะคะ พระขุนแผนเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อผงสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระขุนแผนเนื้อผงสีเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ คราบขึ้นเห็นชัดเจนเลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ พระขุนแผนเนื้อผงสีเขียวนะคะ สามร้อยบาท เนี่ยค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเก้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ รู้สึกว่าจะแก่ไปทางสีนาคนะคะ องค์นี้ สีนาคนะ จะแก่ไปทางนั้นนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออ่าพระครูนนทศิลป์นะคะ หลวงพ่อเป้านะคะ เหรียญหลวงพ่อเป้า เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ตัวเหรียญเป็นปีสอง สองสี่หนึ่งหกนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หนึ่งหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเป้า เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ปีสองสี่หนึ่งหกนะจ๊ะพี่จ๋า ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าเก็บนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ องค์นี้ คราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาไม่ทราบกุนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก สวยเก่าสภาพใช้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปดนะคะ อ๋อ รายการที่สิบห้าค่ะ น้องสลับกันนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคา องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ สิบห้า สามร้อย บาท สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ สิบห้า ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบหก รายการที่ สิบหก นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เก่าๆ ตัวเหรียญเป็นเหรียญกลมแบบนี้เลยค่ะ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี สองห้าสามหก นะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณไม่ทราบรุ่นนะคะ เหรียญเป็นปี สองห้าสามหก เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ รายการที่ สิบหก นี้ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ รายการที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญของพระอาจารย์มั่น เนื้อทองแดงรมดำแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ สิบเจ็ด นี้ สามร้อย บาท สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบแปด ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตา พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อผงกะลาค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงกะลาแบบนี้เลย สวยๆเก่าๆนะคะ มีคราบทองทองน่าจะเป็นการปิดทองมานะคะ มีคราบสีทองแบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ สิบแปด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ สิบเก้า เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก คราบกุคราบเก่านะคะ ขึ้นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตานะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ สิบเก้า สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบ รายการที่ ยี่สิบ นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินค่ะ ลงรักเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดิน ลงรักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆ คราบลักเห็นชัดเจนเลย รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระรูปหล่อไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อมุ้ยหรือเปล่านะคะ เนี่ยนะ เป็นรูปหล่อแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆลงรักน้ำอ่าเขาเรียกรัก รักสีแดงๆนะคะ รักสีแดงๆ ลงรักมาแบบนี้เลยค่ะ รักสีแดงแบบนี้นะคะ เขาเรียกรักอะไรก็ไม่ทราบนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นรู้แต่ว่า เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเป็นการลงลงรักสีแดงแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุนะคะ เก่าๆเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่านะคะ ตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เม็ดแร่มวลสารนะคะ โผล่ให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนนะคะ สภาพดูดีแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระลีลาเนื้อชินพิมพ์สองหน้าค่ะ องค์นี้นะคะ จะเป็นพระลีลาเนื้อดินพิมพ์ เอ่อ เนื้อ เนื้อชินนะคะ พิมพ์สองหน้าแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระลีลาเนื้อชินพิมพ์สองหน้านะคะ คราบกุคราบเก่านะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยเนื้อชินแห้งๆนะคะ เก่าๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสามนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกผิวอะไรก็ไม่ทราบนะ ไม่ทราบเนื้อ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ยันสวยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ยันสวยนะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ สภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแพรเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ สวยเก่าสภาพดีรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวย จังหวัดอยุธยานะคะ วัดตะโก ตัวเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองพันสองห้าห้าหกนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เนื้อทองแดงสภาพเก่านะคะ สภาพใช้ค่ะ หน้าตายังพอเห็นนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหก เหรียญหลวงพ่อรวยปีสองห้าห้าหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์เนื้อเก่าๆดำๆแบบนี้เลย หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือนะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เก่าๆแบบนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินองค์ใหญ่ค่ะ เป็นพิมพ์ปกโพแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อชินองค์ใหญ่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระองค์ใหญ่นะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆ รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆ